เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที TheFirstHunter ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุน เป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อน กลับมาอยู่นะครับสำหรับเกมฟรีในมือถือที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ ในตัวของ Chain Wemix นะครับเป็นเกมใหม่นะเพื่อนๆนะก็วันนี้จะพาเพื่อนมาดูระบบเกมนะครับแล้วก็ตัว gameplay ในเรื่องของฟังก์ชันการ earn เนี่ยผมไปดูมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะไปทางง่ายนะครับไม่ได้ยากมากเกินไปนะสำหรับสายฟรีสามารถเล่นได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกม TheFirstHunter สำหรับใครที่เล่นนะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดผ่านตัวของ Google Play นะครับส่วนของ iOS รอสักนิดหนึ่งนะครับก็สามารถสแกนแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าใครไปหาตัวของชื่อเกมนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เจอนะครับอาจจะไม่เจอตัวเกมนะต้องอาห้ามมีเว้นวรรคนะครับต้องแบบตามตัวของชื่อนี้เลยแล้วในเรื่องของตัวราคาเหรียญนะครับหรือเหรียญแคป แคปโตนะครับหรือ ซี พี เอ่อ ซี พี ที เนี่ยจะอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็น stable coin แล้วนะครับก็ราคาดีดขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็มานิ่งอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเพื่อนๆ เกม Wemix ก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ Market Cap นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เค นะครับก็ประมาณก็ เจ็ดพัน แหละนะเออผมจะพูด K ทำไมเนี่ย ในเรื่องของการมิ้นนะครับ อยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็อ่ะยังไม่มีการมิ้นนะ ของตัวเกมนะครับในเรื่องของตัวเกม Inflow เนี่ยจะเป็นเกมแนวตัวของ Puzzle นะครับหรือการแก้ปริศนาก็เป็นเกมแนวตั้งอีกแล้วนะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบเกมแนวตั้งเลยเพื่อนๆเพราะมันอัดคลิปยากนั่นเองนะครับ <laughs> นะครับในเรื่องของตัวโทเค็นก็ตามนี้เลยนะครับมีระบบในเรื่องของตัว staking pool นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นมีอ่า swap นะครับตรงนี้ผมไม่เคยพูดถึงเลยเนาะเพราะผมไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้เลยนะครับโอเคนะครับตัวเกมก็เปิดมาวันที่สองนะครับคลิปเพื่อนๆอาจจะเห็นวันที่สามตอนดึกนะก็เออไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้ขยันลงคลิปก็ต้องทำคลิปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวราคาเหรียญมาตกไปกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เอินไม่ทันตอนที่เหรียญมันจะตกนะครับตอนราคาเหรียญตอนนี้เราต้องรีบโกยนะครับอย่างที่คอนเซปต์ของตัวเกม Chain Wemix แหละเนาะตอนเราต้องรีบโกยก่อนโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวเกมกันเลยนะครับในเรื่องของตัวเกมนะครับก็อย่างที่รู้กันเป็นเกมแนวตั้งแล้วก็เกมแนวตั้งมันชอบเด้งบ่อยนะครับมันชอบเด้งเข้าหน้ากระเป๋ามันชอบเด้งไปนู่นไปนี่ก็เลยทำให้การอัดคลิปอาจจะยากสักนิดนึงหรือว่าอาจจะมีการติดขัดอะไรบางอย่างนะครับโอเคนะเพื่อนๆก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีในเรื่องของตัวสอนหรือเปล่านะครับเออเขาเขาแบบสอนหรือเปล่าแต่ผมเข้ามามันไม่ได้สอนไม่รู้ว่าผมเลือกหรือเปล่านะก็ดีครับเออมันแบบตัดเข้ามาในหน้านี้เลยผมก็งงๆพอไม่สอนปุ๊บเราก็ไม่เข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตัวเกมมันก็อ่าเป็นแนวตัวตัวของอ่าตัวของ Puzzle นะครับในการแก้ปริศนาแล้วก็การเรียงตัวอักษรเดี๋ยวพาไปดู gameplay ด้วยในเรื่องของตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนเนี้ย มันจะมีพลังงานนะครับทั้งหมดสิบห้าพลังงานในการเล่นหนึ่งเกมนะครับจะเท่ากับสามพลังงานนะผมเล่นไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับสายฟ้าสีแดงแล้วก็ตัวของคิตตันเอาไว้เปิดตัวละครนั่นเองนะโอเคนะครับก็สิ่ง ที่เพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆเข้ามาทำได้ตอนนี้นะครับก็สามารถมากดรับตัวละครฟรีตรงนี้ได้นะครับนี่นะก็กดไปเลยนะครับ นะนี่นะครับก็กดไปเลยนะเราก็ลุ้นนะครับลุ้นให้มันเป็น Legendary อ้าวไม่ได้ละ หมดละ อันนี้ได้อยู่ เออผมสุ่มไปหมดแล้วอ่ะได้อยู่นะครับเรายังเหลืออยู่เรายังเหลืออยู่ ถ้ามันไม่ได้มันจะขึ้นเพชรเหมือนเมื่อกี้เลยครับเราสุ่มไปนะ สุ่มไปเถอะนะครับตอนนี้คือต้องรีบสุ่มใครที่เล่นฟรีเพื่อนๆต้องรีบสุ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเสียในเรื่องของตัวเพชรแล้วอ่ะเนี่ยเสียละ โอเคหมดละนะครับก็ ตรงนี้นะครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วทีนี้นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะสงสัยว่าแล้วในเรื่องของการแลกเหรียญมันเป็นยังไงนะครับในการแลกเหรียญนะครับจะมีสามขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเหรียญ arena นะครับหรือเหรียญกาดเนี่ยเหรียญโล่เนี่ยนะครับจะใช้ทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งพัน นะครับต่อตัวของใบ craft หนึ่งใบนะครับอ่าหนึ่งเอ่อหนึ่งใบ craft นะครับจะเท่ากับหนึ่งโทเค็นนะครับหรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะแล้วเราก็แลกเออแล้วก็อ่าเราก็แลกแล้วก็ถอนออกไปนะครับในการถอนเพื่อนๆจะเจอปัญหาใน เอ่อในตัวของอ่า VPay นะครับหรือตัวของ WEMIX เนี่ยจะถามถึงค่าแก๊สค่าแก๊สคืออะไรคือค่าธรรมเนียมนะครับเพื่อนๆต้องเติมตัวของ WEMIX นะครับก็คือสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับถ้าใครใช้เป็นมือถือแต่ถ้าใครใช้เป็นโปรแกรมเอ่ออันเนี้ยนะครับเราก็เลือกตรงหน้าสแกนแล้วก็มาแคปตรงนี้มันก็จะเด้งเข้านะครับแล้วก็สามารถเติมตัวของ WEMIX ผ่านตัวของ Exchange ต่างๆได้นะครับก็เกมนี้จะมีค่าแก๊สนะครับถ้าใครเล่น WEMIX ดีๆนะครับผมแนะนำว่าประมาณสักสี่วันห้าวันอ่ะเราค่อยถอนเพราะว่าถ้างั้นอ่ะมันจะไม่คุ้มค่าแก๊สนะครับถ้าราคาเหรียญมันถูกเกินไป อ่ะแล้วต่อไปนะครับในเรื่องของตัวคริปโตอ่ะสามารถแลกนะครับไม่ใช่คริปโตดิเออแคปโตนะครับจะสามารถแลกตัวของเอ่อเหรียญโล่ได้นะครับนี่นะนี่เราสามารถกลับมาเหรียญแลกเหรียญตรงนี้ได้เช่นกันนะครับแปลว่าตัวของอ่าช่องช่องทางในการที่เราจะเอาเหรียญออกมานะครับเราต้อง craft ในเรื่องของตัวใบ craft นั่นเองอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ในเรื่องของตัว gameplay นะครับผมเล่นไปแล้วนะครับตัว stage แรกนะครับ stage ที่หนึ่งเลยนะครับแต่ละ stage นะครับจะมีย่อยออกไปอีกสาม tier นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะก็โอเคนะครับอันนี้ตัวละครเนี่ยเราสามารถจัดได้นะครับแล้วแต่เรานะว่าเราจะเอาตัวไหนเข้าไปนะครับตัวไหนมันดีๆนะครับเราก็ดูพลังมันก็ได้นี่ครับเอาเอาพลังวัดเป็นเกณฑ์ก็ได้นะ อันนี้เราสามร้อยเลยเหรอ อันนี้เข้าไป มีปืนด้วย อืมสีม่วงโอเคนะครับ สีเอ้า ม่วงดิเพื่อนอันนี้สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าสีฟ้าเราไม่มีครับ สีแดงเรามีอยู่อ่ะ โอเคตามนี้นะครับตัวสีฟ้าเราไม่มีแล้วเรากดต่อสู้ไปเลย อืมโอเครอสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้คือมันมีระบบ auto นะเพื่อนๆนะครับแต่มันยังกด กดใช้ได้ยังอ่ะเอ้ากดใช้ได้เลยเหรอ เออตอนไอตอนผมเล่นเกมแรกมันไม่มีไงโอเคนะครับก็สบายแล้วนะครับนี่จะเป็นเกมแนวแบบเอ่อ puzzle นะครับเกมปริศนาเออมีระบบ auto โคตรดีเลยว่ะเออมันแบบบางทีบางเกมอ่ะเออนะเราต้องผ่านแบบ stage stage ที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะกูจะเออเล่น auto ได้นะครับแต่นี้มันเล่นไปได้เลยนะครับแล้วก็ที่ผมใช้คำว่าเอ่อในเรื่องของตัว tier ไม่ใช่นะครับมีทั้งหมดสาม wave นะครับก็ wave สุดท้ายจะมีบอสนั่นเองนี่ระบบตามนี้เลยนะครับเสียงในเกมมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะเพื่อนเพราะว่าผม ไม่เนี่ยผมว่าไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ของผมมันดังมากนะก็ก็ฟังเสียงผมไปนะครับอ่ะเราเล่นไปแต่ถ้าเพื่อนๆแบบอยากเล่นเองก็ได้นะครับแบบหมั่นไส้อ่ะคือแบบว่าเออมันทำไมไม่เลื่อนตัวนั้นวะเออเนี่ยเลื่อนช้านะครับเราเล่นเองมันจะเร็วกว่านะครับก็คือเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวของ wave ที่สองเนี่ยมันยังไม่จบเลยนะครับตอนนี้เราอาจจะจบบอสตัวของ wave ที่สามแล้วก็ได้ก็แนะนำว่าสมมุติถ้า stage แรกๆเออไม่ใช่ดิอ่าตัวเออถูกแล้ว stage แรกๆเนี่ยเราให้เล่นเองดีกว่านะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาเจอบอสแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเล่นเองนะครับอ่ะมันเพื่อความรวดเร็วในการเล่น เราต้องเล่นเองบ้าง <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นเองนะเนี่ยเราจะไปเร็วๆเลยนะครับ combo สอง จัดมาอีกหนึ่ง เอาฆ่าบอสก่อน สวยงามนะครับ ตัวอื่นนะมันก็ได้รับ damage นะเพื่อนๆมันต้องข้างๆกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย โดนไหมไม่โดน skill ต่ำพันเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบนะครับนี่เราชนะแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆพอเราชนะนะครับเราก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญโล่สิบเกมจะเท่ากับหนึ่งร้อยใช่ปะประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ได้ได้ตัวของทหารมาด้วยนะครับแล้ว iron เอาไว้ craft นะเราเล่นด่านต่อไปนะครับมันก็จะบวกขึ้นมาทีทีละสองนะครับสิบเอ็ดนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแหละนะครับก็ลองคำนวณดูเนี่ยไอตัวโล่เนี่ยเราก็เอาไปแลกนะครับเราก็เอาไปแลกตัวของ ใบ craft นะครับเออนะก็ตามนี้เลยนะครับในเรื่องของตัว stage นะครับก็คือหนึ่ง เอ่อหนึ่ง tier นะครับต้องเรียกหนึ่ง tier นะครับมีทั้งหมดกี่มีทั้งหมดยี่สิบ stage นะครับเออโห เออแต่ละ stage มันใช้เออมันใช้ตัวของอันนี้ด้วยเนาะสายฟ้านะครับสายฟ้าเรามีสิบห้า สาม ห้า สิบห้านะครับเราจะสามารถเล่นได้ นะครับเล่นได้ทั้งหมดห้า ห้าเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นต่อนะอีกหนึ่งเกมนะครับ เออสนุกดีเพื่อนๆเออแล้วมันหาหาตัวโล่ง่ายดีอะเนาะ มันไม่ได้ยากเกินไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอเล่นนะเพราะว่าเล่นมันจะเร็วกว่านะครับแต่ถ้าใครแบบไม่มีเวลานะครับหรือแบบทำการเออน้องๆที่ทำการบ้านนะครับแล้วก็อืม ไม่ไม่สะดวกที่เล่นมือนะครับก็เปิดในเรื่องของตัว auto ไปก็ได้นะ อ่ะโอเคนี่นะครับสู้ไป โอเคเราน่าจะเดี๋ยวผมเก็บ skill เอาไว้ใช้ ทำอะไรอะ เพิ่มเลือด มาเพิ่มเลือดเลยเวลานี้เพื่อน <laughs> โอเค ผมว่ากดกด auto เล่นง่ายสุดแล้ว <laughs> เออ เราไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แรกๆเนาะ ผมต้องการสีม่วงอะผมอยากเห็นมากเลย ผมอยากเห็นไอ้ตัวของไอ้นี่มาก ไอ้หินตรงนี้ โอเค ตายหมดเลยครับ skill ไอ้ตัวการ์ดม่วงคือ skill เป็น skill หมู่เลยนะ เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ได้ตัวของโล่นะครับ หรือว่าการ์ดเนี่ยมา สิบสอง แล้วก็ drop ในเรื่องของตัว item มาด้วยนะครับ item นี้ก็เอาไป craft ได้นะ โอเคนะครับ เราสามารถเล่นซ้ำได้เพื่อนๆ แล้วก็ สาม ดาวด้วย อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เล่นอีกสอง stage นะเฮ้ยเกมนี้เล่นง่ายนะครับ รู้สึกสนุกนะ โอ้โห เพื่อนๆดูดิ นะครับ อันนี้ก็ตัวของอ่าแต่ละ chapter นะครับ มีทั้งหมด ห้า แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะ ก็หวังว่าเกมนี้นะครับ ราคาเหรียญจะไม่ร่วงเร็วเกินไป <laughs> ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบร่วงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวบอสนะครับ นี่ก็ อ่าจะเป็น อ๋อ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเลือกฮีโร่นะครับ นี่ตัวของบอสมีอ่า วี พี นะครับ แล้วก็ตัวของการโจมตีบอส อันนี้ พี วี พี เหรอ อันนี้เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูนะครับ อ๋อ สายฟ้าสีแดงนะครับ จะอยู่ในหมวดของ อ่า พี วี พี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสู้ดู อืม โอ้ มีสามารถใช้คิตตันได้ด้วย Attack เหรอ อ๋อ อันนี้เราสู้แบบอันนี้เหรอ สู้แบบว่า กดข้ามไปเลยใช่ไหม <laughs> นะครับ อันนี้ดู power นะครับ เพื่อนๆ power ผมเยอะกว่าเห็นไหม อ่า power เอา power ผมอยู่ข้างล่าง สู้ไป เอาผมแพ้นะเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย ลบไหม ปึ๊บ บวกมั้งวะเนี่ย อ๋อ อันนี้ reset เออ รี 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 เออ retry เออ ผมก็ว่าอยู่ ทำไมผมไม่โจมตี เออ นะครับ อ่ะ ต่อสู้ ก็ ก็แปลกใจอยู่ เออ ทำไมมัน มัน ผมคิดว่า skip ครับ เออ ลืมดู อัดคลิปตอนดึกวันนี้แหละเพื่อนๆ โอเคนะครับ อ่ะ เราต่อสู้แล้ว เปิดเสียงเล้าใจหน่อย ทำไมมันกระพริบตรงนั้นวะ อ่ะ อันนี้ skill หมู่นะ เดี๋ยวผมจะเล็งสีม่วงไว้นะครับ เอ้า มันใช้ skill รัวๆเลย อ่ะ เราใช้บ้าง ฟิง อะไรอ่ะ ฮะ โอ้โห ทำอะไรเดี๋ยวเพื่อน สีม่วงน่าจะฆ่าได้ครับ โอเค ตายหนึ่ง อันนี้เราชนะอยู่แล้ว เพราะว่าพลังเราเยอะนะ ต่อสู้ไปเลยครับ อันนี้ สีเขียว ยังไงเราชนะ อันนี้ใช้ไป โอเค ชนะแล้วครับ เออ คิดเยอะอยู่นะเนี่ย วี พี โอเค เราชนะเราได้อะไรอ่ะ เราได้ตัวของคิตตันสีแดงนะครับ แล้วก็ได้ตัวของถ้วยมาด้วย ไอรอน โอ้โห ไม่คุ้มอ่ะ มันน่าจะได้ตัวของโล่หน่อยเนาะ เออ เสียเวลาครับ ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้ก็ระบบอื่นๆนะครับ ก็แคน อันนี้ผมต้องผ่า เอ่อ เลเวลสี่ก่อนนะครับ เมลตรงนี้ก็ส่งจดหมายเมนูนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ก็จะมี mission นะครับ ให้เราทำนะ แล้วก็มีร้าน shop นะครับ ให้เราซื้อโดยการจ่ายเป็นเงินบาทตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่มีการใช้เพชรด้วย สิ่งที่ผมเห็นตรงนี้นะครับ ผมยังไม่เห็น เอ่อ เกี่ยวกับโทเค็นนะครับ ในการใช้โทเค็นนะ ถ้ามีรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้โทเค็นหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการถอนนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สำหรับตัวของ The Fat Hunter เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ส่วนตัวก็การ earn ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ ก็นี่นะ เก็บให้ครบ หนึ่งพัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมอยู่ สามสิบสาม ใช่ปะ มันจะขึ้นว่า หนึ่งพัน นะครับ เห็นปะ หนึ่งพัน point นะครับ หนึ่งพัน point มันถึงจะแลกได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน point ตรงนี้แหละ ก็ถึงจะแลกเป็นใบครับ แล้วก็ใบครับมาแลกเป็นเหรียญ เอ่อ ซี พี ที นะครับ หรือว่าตัวของเหรียญ แคปโตนะครับ <laughs> เหรียญชื่อโคตรเท่เลยว่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า